ฮะ
สวัสดีครับ
อืมแย่เลย
ก็เหนื่อยครับวันนี้
อ่าเรา
น้องเขามาก็แข็งแรงมีลูกดักหนักๆเหมือนกัน
ปะทะรู้ว่าปะทะสู้ก็ไม่ได้นะเป็นรองให้ไหม
ครับ
อ่าอ่ารู้ว่าปะทะสู้ก็ไม่ได้
ก็ปะทะไปน้องเขามีลูกดักของเขาเร็วอาจจะเร็วกว่านิดนึง
อ่า
เพราะว่า น้ำหนักนี้ก็ผมลดบีบลงมาก็เหนื่อย
อ่า อ๋อบีบบีบน้ำหนักมาด้วยโอเค
แป่งนี่ก็ถือว่าเก๋าเกม
ก็
พอสมควรนะ
ครับ
ขึ้นยกห้านี่อัดฉีด
วันนี้วันนี้ก็เต็มที่อาชีพสองล้านผมก็
สองล้าน
ฮะ
ผมก็อยากได้
สองล้าน
อาทิตย์สองล้านนะอาทิตย์แรกได้ยินแสนหนึ่ง
ครับ อ่าแล้วก็ขึ้นมาเป็นล้านหนึ่งแล้วก็สองล้าน
สองล้าน
อ๋อ ตอนหมดยกสี่ป่ะ
ตอนไปก่อนไปยกห้า
อ๋อ ก่อนปล่อยยกเที่ยยกหมดยกสามแสนหนึ่งโอ้โหเนี่ยแต่ว่าเราก็หมด
ใช่
เสียดาย
จริงๆนะ
เอ่อลูกเขาขึ้นคอเขาไม่ได้ด้วย
อ่าขึ้นต่อเข้าไปแล้วคิดว่าจะตวัดแข้งนะหมดเหมือนกัน
สูง เขาสูงก็ตวัดยากอยู่
เออตวัดยากอยู่อะเออ
ตรงเขาแข็งแรงกว่า
โอ้ โอ้นี่ถ้าพลิกนี่สองล้านเลยอะเต็มเต็มเลยอะไม่เป็นไร
ล้าน
เสียดายครับ
เสียดาย
ขอโทษแฟนมวยทุกคนด้วยครับ
เออเออโอเค ไม่มีใครว่านะ
เอาใหม่เอาใหม่วันนี้ทำดีแล้ว
อ่า โอเคโอเคโอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ทีเท่าไหร่
ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ
เสียไกลพี่อุ๊ดน่าจะมีให้ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอเสียไกลโทรมา
พี่เขาบอกว่าสดมาก
เพราะอาชีพก่อนชกทุกไฟต์อยู่แล้วครับ
พี่เขาบอกว่าเราสดมากนะ
พาเด็กๆกินข้าวหน่อยนะพาเด็กๆกินข้าว
เดี๋ยวลูกพี่โอนมาให้นะ ครับครับอันนี้ใช่ครับครับ
อันนี้ค่าข้าวค่าข้าว
ก็น่าจะมีแหละครับยกไฟต์นี้ประมาณสองหมื่น
ไงหายเหนื่อยเลย
ครับ
พี่เขาบอกว่าคีบคอไม่ลง
ครับว่าซ้อมมาดีครับตั้งใจมากครับ
ที่กระดูกแล้วก็ประสบการณ์เราน้อยกว่าเขาเยอะแค่เราเราได้ความสดขึ้นมาก็
ก็เลย
ถือว่าน้องน้องตั้งใจดีก็ควรที่รับชัยชนะครับ
ปราบพี่ก็ได้นี่แจ้งเกิดเลยตั้งซ้อมยังไงพอรู้ว่าต้องเจอเขา
ก็หนักเลยครับ ที่จริงก่อนหน้านี้เขาติดกับมรกตครับ
เออ
ก็ที่เขา
กับพี่เขาจะ
พอใจแล้ววันนี้
ครับ ก็ถือว่าชกได้ตามเกมตามแผนที่วางไว้จากค่ายก็ ถือว่า โอเค ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเพชรวิชัยกอรุ่งธนเกียรติแล้วก็นักมวยในค่ายมวยสอโชคมีชัยในเอท่าสารานะครับ ก็ทุกคนจะพยายามตั้งใจติดชกฟิตซ้อมมาชกก็จะให้แข็งแรงทุกคนครับ
มีในใจไหมไปหน้า
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย ถ้าเขาจะ rematch เอาไหม
คือจริง ๆ แล้วเนี่ย เดี๋ยวกล่าวก่อนว่าเสร็จให้ฟังก่อนเพชรวิชัยเนี่ย weight อยู่ที่ร้อยยี่สิบเก้าสามสิบเอ็ดก็นี่ก็ต้องปล่อยมาต่อยมาช่วยโปรโมเตอร์ไป
อ๋อ นี่ปล่อยมา
คือคือจริง ๆ แล้วผมอยากชกอยู่ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดวันเนี้ย
อ่าน้ำหนักนี้เนาะ
ครับครับคืออย่างว่าน้องก็สดแล้วก็มันก็ต้องปล่อยให้บ้าง ให้เขาทำงานง่ายหน่อย
พี่เขาบอกว่าเขาก็บีบลงมา
ครับโอ้โหเหนื่อยสุดเลยเนี่ย น้องแข็งเหลือเกินเขาว่ามางั้นนะ
weight weight พิกัดเขาต่อยอยู่สามสามสามสี่อยู่แล้ว
เนี่ย
ครับผม
อ่ะจะบอกอ่ะ
ก็ต้องขอบคุณเอ่อผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับป่าจุนเสียไกรเสียนาเดียนาอูดครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนครับเด็กนาตูนาชัยครับขอบคุณมากๆครับที่ทำถึงวันนี้ครับ
อยากได้แชมป์สักเส้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเก็บ
ก็
เก็บกระดูกอีกหน่อยแล้วเดี๋ยว
เอาไปเลยได้
ถ้าเหมาะสมแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าโปรโมเตอร์น่าจะให้โอกาส
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ครับ